ฉันโดนโยนเข้าห้อง S เชียว เป็นความผิดพลาดที่ทำฉันบ้าเลยแฮะ ถ้าอยู่ห้อง S จริง มีหวังเจอหน้าตัวละครหลักบ่อยขึ้นแน่ การเข้าไปยุ่งกับตัวเอกมีแต่จะทำให้ชีวิตของฉันสั้นลงกว่าเดิม และเปลี่ยนห้องไม่ได้ด้วยสิ ฉันจะพยายามทำตัวไม่ให้เป็นจุดสนใจ แล้วค่อยหาทางจัดการ ทำไมทำผิดไปตั้ง3ข้อ ขนาดเจ้าหญิงไอเซลแห่งขุนนางกบฏม็อบยังทำถูกตั้ง2ข้อ วิชาองค์ประกอบธาตุศาสตราจารย์ธาตุเพลิง ฮงยิน ลูกตอบคำถามที่ขนาดแมลงยังตอบถูกไม่ได้ ก็เพราะลูกมันชั้นต่ำกว่าแมลงยังไง ลองคิดว่าตัวเองเป็นแมลงบ้าง แล้วไปทำอีกรอบ เข้าใจไหม บียอน ค่ะ ท่านแม่ เฮ้อ ฟังแม่นะบียอน ลูกไม่มีทางเหมือนแม่ได้ คนที่ถูกไล่ออกจากอาณาจักร และต้องรับตำแหน่งศาสตราจารย์โง่ๆนี่ ลูกจะเป็นความอัปยศของอาณาจักรไม่ได้ ลูกต้องเฉิดฉายมากกว่าน้องสาว เข้าใจที่แม่จะสื่อใช่ไหม ค่ะ ท่านแม่ ฉันไม่เข้าใจ ฉันแค่ใช้ชีวิตอยู่และแก้ปัญหาตามที่ถูกปลูกสอนมา ปัญหาประพันธ์เวทมนต์ที่ฉันไม่เคยได้เรียน คาถาที่ไม่เคยรู้ สมการที่ไม่เคยเห็น ทำไม แม่ต้องทรมานหนูด้วย แย่ละ ฉันเข้ามาในที่ที่มีแต่พวกแปลกๆ ไม่เต็มเต็งซะได้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่พยายามเข้าหาพวกนี้นะ เขามานี่ได้ยังไง นั่นแหละที่กำลังจะพูด ฉันยังไม่รู้เลย นายรู้ไหม พ่อแม่เราถึงขั้นประท้วง และถามเลยนะ ว่าทำไมเขาถึงอยู่ในห้อง S แต่ได้รับการตอบกลับเพียง แบ็กยูซอนถูกประเมินว่าเหมาะที่จะอยู่ห้อง S จริงเหรอ ไม่เห็นจะเข้าใจสักนิด ดูท่าฉันจะดังแล้วนะ เขาที่อุตส่าห์ทุ่มเทมาตั้งแต่เด็กๆ และเห็นว่าคนแบบฉันมาอยู่ในห้องก็คงงงเหมือนกัน ยังไงเดี๋ยวก็เปลี่ยนห้องตามศักยภาพหลังจากทดสอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ห้อง S ก็ไม่เว้น มีหลายกรณีมากที่บางคนจะถูกลดขั้น พอนึกๆดูก็มีนักเรียนชายบางคนที่ถูกเลื่อนขั้นจากห้อง A ขึ้นมาห้อง S ด้วย ไว้ค่อยดูอีกที แต่สุดยอดเลยแฮะ ที่ตัวละครในเกมมาปรากฏตัวต่อหน้าฉัน ในอีกไม่กี่ปี นักเรียนส่วนใหญ่ในห้องจะกลายเป็นคนดังระดับโลก และ 5 คนในนี้มีโอกาสทรยศโลกเวทมนต์ มายูซองคือหนึ่งในนั้น ถ้าเฟรมหยุดไม่ให้เกิดขึ้นคงจะดี ทุกคนประจำที่ ยินดีที่ได้พบ ฉันมั่นใจว่าพวกเธอคงคุ้นหน้าคุ้นตาฉันมาก่อน งั้นขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ฉันคือศาสตราจารย์ห้องเอส ลีฮันวู ศาสตราจารย์ลีฮันวูที่โด่งดังคนนั้นไง ใช่ ที่เขาจัดการมนุษย์ปีศาจความมืดไปมากกว่า4หลักแล้วปะ ถูกเรียกว่าอัศวินระดับ7เลยนะ บอกเลยว่าคนละชั้น ทุกคนเงียบหน่อย ดูเหมือนปีนี้จะมีนักเรียนมากความสามารถอยู่เยอะ และรวมถึงนักเรียนพิเศษไม่เหมือนใคร ตามที่พวกเธอรู้กัน สถาบันแห่งนี้คือที่ที่ปลูกฝังนักเวทต่อสู้ ในนามอัศวินเวทมนต์ พวกเธอจะได้รับประสบการณ์อันเข้มงวดตลอดการศึกษามากกว่า3ปี ฉันไม่ได้คาดหวังให้พวกเธอทำได้หมดหรอก แต่ว่าฉันแนะนำพวกเธอทำให้ดีที่สุดในช่วงนี้ มีคำถามไหม ดี งั้นเริ่มคาบเลย ใครจะไปคิดว่าฮงบิยอนที่เคร่งกฎมากกว่าใครๆจะมาสาย หรือเกิดเรื่องอะไรขึ้น ไหนขอใช้แว่นตาบุญบุญดูหน่อย ฮงบิยอน อโดเลบิส นางร้าย นางเวทเพลิง ชอบลูกอมสมแดง เถอไหม้ตัวเอง ดื่มเฉพาะเอสเปรสโซ่ชงอาคาเลียเว มีแม่เป็นปีศาจ การันตีเสียชีวิต ไม่ใช่แล้ว การันตีเสียชีวิต ถ้าไอเซลตายเพราะเฟรม ฮงบิยอนจะต้องตายเพราะเฟรมและไอเซล หรือพูดได้ว่าเป็นชะตาที่มิอาจเลี่ยงสำหรับนางร้าย ความจริงฉันก็อยากช่วยเธอนะ แต่ฉันไม่ได้อยู่ในฐานะที่จะช่วยใครได้ เธอไปนั่งที่ของตัวเองได้แล้ว ถึงจะรู้สึกแย่ แต่คงต้องเฝ้าดูอย่างห่างๆ หึง เอ๋ อะไรล่ะเนี่ย ความรู้สึกราวกับว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดตั้งแต่เริ่ม ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกัน เราจะมีการสืบทอดคทาสำหรับพวกเธอไว้ใช้ในสถาบัน ห้อง S และห้อง A จะมีสืบทอดคทาเหมือนกัน ส่วนรายละเอียด พิธีสืบทอดคทา น่ารำคาญอีกแล้วแฮะ แต่ฉันจะรอ สถาบันสเตลล่านั้นมีกิจกรรมอยู่2อย่างหลักๆ หนึ่งในนั้นคือพิธีทำความคุ้นเคยกับพันธสัญญา และอีกอย่างคือพิธีสืบทอดคทา สถาบันสเตลล่าก็มีพิธีสืบทอดคทา ซึ่งพิเศษไม่น้อยหน้าสถาบันชั้นนำอื่นๆ มาครบหรือยัง ตรงนี้จะมีคทาที่เรียงจากระดับต่ำไปจนถึงระดับกลางและสูง สิ่งที่พวกเธอต้องทำคือการเลือกคทาที่ชอบและหยิบมันขึ้นมา โดยกระบวนการสลับคทาที่เลือกไปหนึ่งครั้งจะซับซ้อนมากๆ ดังนั้นเลือกให้ดี ถึงเขาจะบอกแบบนั้นแต่เราไม่ใช่คนเลือก คทาเลือกเราต่างหาก ใน Aether World คทาจะตอบสนองต่อคนที่เห็นว่าคู่ควรจะบัญชามันเท่านั้น ทำให้เกิดเอฟเฟกต์สั่นพ้อง หมายความว่าไม่สามารถใช้คทาระดับสูงตามที่ต้องการได้ แต่ฉันก็สงสัยว่าตัวเองควรเลือกอะไรดี ถ้าเป็นเหมือนเมื่อก่อน ฉันคงเลือกคทาระดับ S ไปแล้ว แต่นี่ฉันอยู่ห้อง S ฉันต้องคิดให้ดี ไม้เท้าน่าจะเหมาะกับฉันในตอนนี้ที่สุด คทานั้นแบ่งแยกออกเป็น2อย่าง คือคทาระยะสั้นกับคทาระยะยาว โดยปกติคทาที่ถือโดยอัศวินเวทมนต์นั้นจะเน้นเรื่องการไล่เวทไว อีกส่วนคือไม้เท้าที่ใช้ในระดับบิชอปซึ่งเน้นไปที่การโจมตีในครั้งเดียว และระยะการไล่ที่ค่อนข้างนาน นี่นายว่าเขาจะเลือกอันไหน เขาอยู่ห้อง S ทั้งที หวังว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการสั่นพ้องนะ จะคิดยังไงก็เชิญ เฮ้ย เฮ้ นายเป็นใคร ฉัน อาร์สเล็ก คล้ายกัน เป็นครั้งแรกที่ได้ยินชื่อนี้ เข้าใจแล้ว และยังไงต่อ นายคิดจะเลือกคทาอันไหน อันไหนก็ได้ แต่ช่วยเลือกคทาให้เหมาะสมกับสถานะของตัวเองหน่อยก็แล้วกัน อย่าให้วุ่นวายก่อปัญหาให้กับศาสตราจารย์เขา มันไม่ใช่เรื่องของนาย เฮ้ย ไอเวรนี่ จะหาเรื่องกันหรือยังไง เฮ้อ น่ารำคาญ อาเซก เซกเบเลน ลูกของมาร์คเวสเซกเบเลน อยู่ภายใต้เจ้าชายเจเรมี่ กลั่นแกล้งระดับ3 ข้อมูลแค่เนี้ย โคตรตัวประกอบเลยนี่หว่า ฉันจะเลือกอันนั้น ดูให้ดีๆล่ะ หืม คาถาอันนั้น เอ็ดมูลีอีเทมิลี ก็คงจะเป็นคาถาระดับสูงกลางที่ดีสุดของที่นี่แล้ว คาถาระดับสูงกลางมักจะถูกใช้ในหมู่อัศวินเวทมนต์มืออาชีพ หรืออีกในหนึ่งคือไม่ว่าจะมีพรสวรรค์มากแค่ไหน คาถาระดับกลางต่ำก็ยังจำกัดสำหรับนักเรียนอยู่ดี แล้วยิ่งอัศวินเวทมนต์มืออาชีพยังเลือกคาถาระดับกลางต่ำมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ที่นี่ก็ยังมีคาถาระดับกลางสูงอีกอันหนึ่งนอกจากเอ็ดมูลีอีเทมิลี ซึ่งมันไม่ได้มีไว้ให้เลือกแต่มีไว้เพื่อการอวด ทุกคนไปยืนหน้าคาถาที่ตัวเองชอบ โห คาถาที่แฮวอนเลือกมันคือฮาเดนอามิโคเทนไม่ใช่หรอ คาถาระดับกลาง เจ้าชายสคอเวนเลือกคาถาระดับกลาง เจ้าหญิงโฮบิยอนเลือกโซวีเตอร์ลาฮาวอนลาระดับกลางเหมือนกัน การที่เลือกคาถาระดับกลางได้เท่ากับว่าต้องเป็นนักเวทรับรองหรือเปล่า ปีนี้บ้าชะมัด แม่งเอ๋ย รอดูเถอะ ฉันก็ทำได้ โว้ว นั่นอาสเล็กนี่ เขาพยายามที่จะสั่นพ้องคาถาระดับสูงกลาง เฮ้อ ดูให้ดีๆล่ะ ฉันจะแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์ของห้องเอสให้เต็มตา ตามคาด เขาสั่นพ้องไม่ได้ ไม่นะ คงเจ็บแย่เลย ใครก็ได้เรียกศาสตราจารย์มาเร็ว ฉันเดาว่าระดับสูงกลางคงเป็นไปไม่ได้ เฮ้อ นั่นแหละยอมแพ้ไปสักก็ดี เพราะว่า ตั้งสติหน่อย เจ้าของตัวจริงถูกล็อกมงไว้แล้ว นั่น หรือพยายามจะหยิบคาถา ฉันไม่คิดว่าเขาจะต้านทานเอดมูลี อีเทมิลีได้นะ เออ สุด ไม่มีทาง นักเรียนที่ถือคาถาระดับสูงกลางปรากฏตัวแล้ว เป็นไปได้ด้วยเหรอ ฉันคิดไว้แล้ว ทีนี้คนส่วนมากก็รู้แล้วว่าเขามีพรสวรรค์มากขนาดไหน อะไรฟะ เขาเสียสติไปแล้วเหรอ แต่ก็เฟรมเป็นอีกคนที่ถือคาถาระดับสูงกลาง เทวิลอน เช่นกัน และนี่จะเป็นจุดเปลี่ยนของเส้นเนื้อเรื่อง ถ้าเฟรมเลือกเทวิลอน มายูซองจะเริ่มสนใจเธอเพราะความอัจฉริยะของนาง กลายเป็นว่าเกิดเป็นเส้นทางมายูซอง แต่ถ้าเธอเลือกคาถาอื่น เส้นทางที่จะเกิดจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉันต้องใช้เฟรมเป็นคนพามายูซองเข้าร่วมฝั่งเรา เอ๊ะ เจอแล้ว นั่นแหละ เทวิลอน เฟรม เธอจะทำยังไงต่อไป จับเทวิลอนเลย มายูซองจะได้สนใจในตัวเฟรม และเรามีความเป็นไปได้สูงที่จะจบแบบ happy เอ๊ะ อะไรกัน เธอไม่สนใจเทวิลอน เกิดอะไรขึ้น หรือเธอไม่รู้ บางทีเธออาจจะยังไม่มีข้อมูล ชักจะแย่แล้วสิ เฟรมสามารถสั่นพ้องคาถาใดๆก็ได้ เพราะเป็นนางเอก แล้วถ้าเธอเกิดเลือกคาถาแปลกๆขึ้นมาล่ะ เรามีหวังเสียเส้นทางดีๆไปอีกก็ได้ ถ้าขนาดนี้ ฉันไม่มีทางเลือกนอกจากบังคับให้เธอเลือกเทวิลอน บลิง หือ เอ้ย จู่ๆก็ <laughs> ไง ฉันสงสัยว่าเธอจะเลือกคาถาอะไร ทำไมถึงอยากรู้ ฉันอยากจะช่วย เห็นเธอดูสับสนน่ะ ไม่ใช่เรื่องของนาย ลาก่อน เอ๋ ตักเดี๋ยวสิ มันทะแม่งทะแม่งนะ ปกติเฟรมต้อง friendly กับทุกคนสิ เพราะนางเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม แต่ทำไมกลับดูเย็นชาอย่างนี้ ฉันยอมแพ้ไม่ได้ เพราะชีวิตฉันขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ รอเดี๋ยว ฉันอยากจะช่วยเธอเลือกจริงๆนะ สนใจเลือกของตัวเองเถอะ แต่ฉันรู้สึกว่ามีคาถาที่เหมาะกับเธออยู่นะ ทำไมนายรู้เรื่องเกี่ยวกับคาถาเหรอ อะไรฟะเนี่ย ฉันทำอะไรผิด <laughs> หรือเธอจะไม่สนใจตัวประกอบ เออ ฉันได้ยินเกี่ยวกับเธอมามาก ทำไมไม่ลองหยิบคาถาอันนั้นดูล่ะ เทวิลอน ใช่ อันนั้นแหละ หือ เสียงอะไร อุ้ย ตกใจหมด เอ๊ะ ทำไมอยู่ในมือฉันฟ้า เฟรมควรจะเป็นคนได้ไปสิ ชิบหายละ เฟรม ทำไม เปล่า ฉันแย่แล้ว แบบโคตรๆเลย ได้ยินไหม ปีนี้มีนักเรียน2คนที่สั่นพ้องคาถาระดับสูงกลางด้วย จริงดิ ในประวัติศาสตร์มีแค่5คนเองนะที่ทำได้ งั้นตอนนี้ก็มีเพิ่มอีก2คนแล้วดิ แต่แปลกยิ่งกว่านั้นคือหนึ่งในนักเรียนที่สั่นพ้องได้ คือคนที่ใช้แค่บลิงก์ระหว่างการสอบเวทมนต์หือบลิงก์มันเป็นเวทมนต์ปกติ จะเป็นไปได้ยังไงพ่อแม่ฉันบอกว่าบลิงก์มันเป็นเวทขยะ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า หืม โถงเรียนพิเศษ เงียบสักที วันนี้ไม่ว่าจะไปไหนก็เอาแต่คุยกันไม่หยุด ข่าวที่ว่ามีนักเรียน2คนที่สามารถหยิบคาถาระดับสูงกลางได้แพร่ขยายออกไป แต่ฉันไม่เข้าใจ ไม่มีทาง จับเทวิลอนได้ เขาเป็นใคร ฉันอ่านนิยายเดิมมาตั้ง3รอบก่อนมา แต่ตัวละครแบ็กยูซอนไม่เคยปรากฏแม้แต่ครั้งเดียว ไหนบอกว่าเทวิลอนไม่ว่าใครก็จับไม่ได้ แต่ทำไมมันถูกสั่นพ้องได้ง่ายขนาดนี้ หรือบางทีเขาพยายามจะโชว์ฉัน คิดไปก็ไร้ประโยชน์ เฟม เธอจะไปโถงเรียนพิเศษเหมือนกันเหรอ ฮะ ไอเด็กนี่คิดว่าฉันเป็นพวกเนืองได้ยังไง เปล่า ฉันแบบปกติเห็นเธอนั่งเรียนตลอดเลย ไม่หรอกไม่หรอก แต่เฟรมเรารุ่นเดียวกันนะ ทำไมถึงเรียกว่าเด็กล่ะ เอ๊ะ พอดีติดเป็นนิสัยน่ะ ที่บ้านฉันมักจะโดนปฏิบัติเหมือนคนที่แก่กว่าตลอด ฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉันมาจากยุคปัจจุบันหลุดเข้ามาในนิยาย <laughs> ฉันคงทำตัวเหมือนเด็กไม่ไหวหรอก แล้ววันนี้เธอจะเรียนคนเดียวเหรอ เธอคือแจ็คกี้ใช่ไหม สไตล์เธอคล้ายๆฉันอยู่นะ แต่ดูเชยกว่าหน่อย ก็ไม่ได้คนเดียวนะ พอดีฉันมีประชุมเสริมพิเศษแล้วกำลังจะไปพอดี คงต้องขอตัว โอเค ไว้คราวหน้าไปคาเฟ่กันนะ บาย ผู้หญิงยุคนี้ ยากแฮะที่ต้องทำตัวเป็นนักเรียนทั้งที่อายุปานนี้แล้ว โอ๊ย เซม แฮวอลยอง เป็นอะไรไหม ฉันไม่เป็นอะไร สีหน้าดูไม่ค่อยดีเลย เป็นอะไรหรือเปล่า เขาเป็นห่วงฉัน ก็ไม่นะ เข้าใจแล้ว เธอคงจะไปเรียนพิเศษสิท่าอ่าฮะ ส่วนนายกำลังจะไปโถงฝึกพิเศษห้อง S อีกรอบใช่ไหม เธอก็เลิกติดขี้เกียจแล้วมาซ้อมได้แล้ว บางทีพูดตรงเกินไปไหม เธอไม่ควรพูดแบบนั้นนะ งั้นเหรอ แล้วเจอกัน สุภาพบุรุษจังนะ เฮ้แจ็คกี้ ทำไมเธอถึง หือ ช่างละกัน ยังไม่ใช่เวลา ห้องเรียนพิเศษ การประชุมเสริมพิเศษ อิงตามนิยายหลัก ไอเซลกับฮงบิยอนจะพบกันในการประชุมนี้ มันสำคัญมากที่จะได้เห็นนางเอกกับนางร้ายมาเจอหน้ากัน ตัวละครสำคัญอยู่ที่นี่หมดเลย ไหนดูซิ เจ้าภาพคือใครห้องเอ เขาดูประหม่านะ การประชุมเสริมพิเศษมีไว้สำหรับนักเรียนที่ต้องการเพิ่มเกรดตัวเอง ขนาดนักเรียนห้องเอสดังๆยังมาเข้าร่วม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการประชุมนี้ใหญ่ขนาดไหน แต่ไม่คิดว่ามายูซองจะมาที่นี่ด้วย มายูซองนับว่าเป็นตัวเอกของโลกใบนี้กำลังสนใจในตัวแบ็กยูซอน ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ และแบ็กยูซอนไม่ได้แก้คำถามอื่นนอกจาก3คำถามนรก บางทีแบ็กยูซอนอาจรู้มาตั้งแต่ต้นว่าแค่แก้3ข้อนั้นได้จะได้เข้าห้องเอส เขาเป็นตัวอันตรายสุดๆ ชู ฉันหวังว่าใครสักคนจะพาให้หมอนี่ออกไปที ยูซอน นายเข้ามาที่นี่ได้ยังไงหรอ นายไม่เห็นต้องมาฟังอะไรแบบนี้เลย หรือมีเหตุผลอะไรพิเศษหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ฉันบอกไปแล้วไงว่าที่เข้ามาเพราะเกรดฉันไม่ดี แล้วไงเขาถึงมาสนใจฉันก่อน เอาละเลิกคุยกันได้แล้ว วันนี้เราจะมาดูโจทย์ปัญหาในข้อสอบวัดระดับกัน อย่างที่ทุกคนรู้ข้อสอบที่มีไว้สอบระดับครั้งนี้ มีโจทย์ที่มหาโหดที่คนส่วนใหญ่เรียกว่า3ข้อนรก และผมแก้ได้แค่ข้อเดียวเอง เวรเอ้ยทำไมคนแบบเขาถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันตั้งใจจะขยายความเป็นอิทธิพลของฉันผ่านการสอนให้พวกขุนนางโง่นี่ซะหน่อย หืม ไม่สิ ยังมีโอกาส ฉันได้ยินว่าไอเด็กแบ็กยูซอนเข้าสอบการวัดระดับด้วยคะแนนต่ำที่สุด ฉันจะแสดงให้เห็นว่าฉันเหนือกว่า ผมจะสอนวิธีของข้อแรกที่ผมแก้ได้ก่อน โจทย์ข้อนี้ค่อนข้างจะมีลูกเล่นหน่อย อาจจะทำให้ผิดได้ ก่อนอื่น นายคิดว่าเขาถูกหรือเปล่า แม่งพูดอะไรน่ะ ถามว่าเขาคิดถูกไหม ก่อนอื่นฉันยังไม่รู้เลยว่าเองต้องการอหย่าง แล้วอะไรคือสามข้อนรกฟ้า ช่างเถอะ ตอบตามตรงละกัน ไม่รู้สิ อะไรนะ แบงค์กิลซอนคนนั้นไง เขาบอกว่าใครคิดผิดหรอ ฮะ ทำไมทุกคนถึงมองฉันแบบนั้นล่ะ ฉันทำผิดตรงไหนหรอ งั้นแบงค์กิลซอนลองลงมาทำด้วยตัวเองดูหน่อยไหม หือ ไงนะ คือฉันผิดหรือยังไง <laughs> นายทำได้อยู่แล้วแบงค์ยูซอน เองจงใจใช่ไหม โอ้ย ก็ได้ เอาให้จบจบ สามข้อนรกใช่ไหม ดูเป็นเกมเล่นคำมากกว่าอีก ตัวอย่างเช่น นักเวทที่ไล่คาถาโดยพูดว่าแด่ธรณีผู้หลั่งน้ำตา และทำให้แถวนั้นมีดินมากกว่าเดิม2เท่า ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบนั้นง่ายมาก ที่เดิมมันร้องไห้ เพราะมันอยู่ในสถานะย่อยสลาย จะหาว่าไร้สาระก็ไม่ได้ เพราะโจทย์มันเป็นแบบนี้จริงๆ สงสัยจังวุ้ย ใครแม่งคิดโจทย์ขึ้นมาฟ้า ช่างเธอ ใครอยู่ตรงนี้ การแก้ปัญหาเหมือนแก้ปัญหาคณิตศาสตร์ ไม่ว่ามันเป็นปุ๋ยหรืออะไรก็ช่าง วิธีการของเขาก็ผิด แต่การที่เขาตอบถูกได้เพราะโชคล้วนๆ แต่ถ้าหากมีคำตอบคล้ายๆแบบนี้ เขาก็คงตอบผิด ฉันแสดงให้เห็นถึงวิธีทำไม่ได้หรอก แต่บอกได้ว่าตรงไหนที่นายผิด ไงนะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ธรณี แล้วถ้าหากมันมีน้ำกับลมมาด้วยล่ะ นายคิดว่าวิธีของนายจะใช้ได้ผลอยู่ไหม งั้นฉันจะใช้วิธีอื่น แม้นายจะต้องคิดทั้งหมดใหม่อย่างนั้นเหรอ หือ ที่นายตอบถูกเพราะดวงดี ไม่ใช่เพราะคนตรวจอยากให้ถูกจริงๆ นั่นมัน ก็ถูกของนาย นี่ฉันทำลายความมั่นใจของเขาเกินไปหรือเปล่า ที่จริงมันควรเป็นแบบนี้ เป็นไปได้ยังไง เด็กคนอื่นกำลังจดในสิ่งที่เขาพูด ไอเซลกับฮงบิยอนก็อินตามเขาไปด้วย ทั้งคู่โดนโจทย์เป็นความสนใจไปหมด จะโอเคไหมเนี่ย